ถ่ายรูปอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องถ่ายวิดีโอด้วยค่ะ
วิดีโอไม่ต้องถ่ายก็ได้นะคะ
ตอนนี้คุณแสงทัพกำลัง ลวกเห็ดอยู่ค่ะ
สวงเขาจะทำ มีไหม น้อยน้อยน้อย
ที่โรงเรียนก็ไม่มี
บ้าใช้ใครไม่ใช้
อะไรคะป้าบน
ไม่ทำงานเหรอพี่ส่งสีให้หน่อยเดี๋ยวจะทำ
สีนะ
ไม่ใช่ตัวเขาไม่เอาของเขาไม่เหรอ
ก็ คุณจารุนันท์ค่ะ คุณจารุนันท์กำลังหั่นกระเทียม สับกระเทียม ส่วนคุณนิตยาก็หั่นหอมเล็กอยู่นะคะ หอมแดง หอมแดง
หอมเล็ก
หอมเล็กใช่ไหมหอมแดง เอาเรียกผิดเรียกผิดค่ะ พอดีว่าไม่ใช่คนในครัวก็เลยไม่รู้
พกหมอนมา พกกระเทียมมา
ค่ะ คุณอุบลรัตน์ค่ะตำค่ะตำแล้วพริกก็เข้าตา เอาครับ แม่สีเลยอีกคนหนึ่ง
บอกว่าเสมียนไม่ทำงานก็บอก บอกไปดิ บอกไปดิเสมียนไม่ทำงาน
ครับ คุณเพ็ญศรีครับกำลัง
ลวกเส้นหมี่
ลวกเส้นหมี่นะครับลวกเส้นหมี่
งานในข้างในน่ะเมาแล้ว
อันนี้ห้อง81นะครับ EXPORT ครับ EXPORT จะจับไหมครับ จะจับไหมถ่ายคลิปแล้ว ขณะนี้ก็เวลา 9:25 น.นะครับ
แม่
ครับเก๊กค่ะ เก๊ก
เดี๋ยวก่อนนะเขาเขียนแต่วันที่ตัดคอมาวันนั้นนะ มีกล่องอะไรที่
โอ้
บอกไปหาไปยังไงเขียนได้ให้ใหม่
ไปหา
ก็ไม่รู้ว่าพี่เขียน
ดูสิคะขณะนี้เวลาทำงานนะครับทำงานกันใหญ่เลยครับ ขมักเขม้น
พี่สีใบลาออกที่หนูเขียนให้พี่เขียน
ใช่พี่ส่งให้คุณนุชเซ็นคุณนุชน่าจะส่งแล้วแหละ
แล้วทำไม